อีผมก่อน
นอนครับโพสต์มันไม่ขึ้นอ่ะหนูลงแล้วนะ
ทำไมไม่ขึ้น
หนูใช้เฟซหนูเข้าดูไม่ขึ้น
ดูใหม่ดิ ดูให้ดีสิคุณเป็นแอดมินเนี่ย ค่ะ พรุ่งนี้คอนเสิร์ตให้เป็นพิธีกรจำเป็น เพราะว่ามันไม่มีพิธีกรงบน้อยแล้วเราก็ไม่ได้ จ้างไผ
ยังไม่ทำนะ
มาเป็นพิธีกร ช่วงนี้เพราะว่าเรา งดนะคะ งด
ใช่ไง รังสีมัน
ไม่เขาเอิ้นยังล่ะ
เป็นวงมนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย ยังไงนุ่น
คือถ้าพบปะกันก็ต้องตรวจโรคอะค่ะแล้วมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้เนาะเราก็เลยโอเค ลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นนะคะ
นานมาหลายปีมันก็จะรัด ใช่
เสื้อแบบใหม่ขายเมื่อไหร่ขายแล้วนะ
ก็เลยไปแก้
เสื้อแบบใหม่นะ
ก็มันฟังทะลุแล้ว
เราขายแล้วนี่แต่ว่าตอนนี้ไม่มีของนะคะน้องหนิงก็กำลังแพ็คอยู่
เจอเสื้ออมสวยสวย
เสื้ออมสวยจริงๆสวยจริงๆเสื้ออมแบบ
สวย
เป็นทหารเลย เดี๋ยวท่าลิปก่อน คือพี่ด้วยความที่ว่า พี่วีแกเป็นนักร้องใช่ไหมล่ะแกก็เป็นพิธีกรด้วยไม่ได้เพราะว่าบางทีแกต้องลงมาเตรียมตัวหลายอย่างแล้วมันฉุกละหุกมากโอเคเราก็เลยเป็นไม่เป็นไรเอาคอยไปบอกว่าเซลกันเล่นๆนี่แหละพอเซลกันเลยแล้วพี่วีเอาอีหลี ไม่มีคนขาด ใส่หมวกใครหมวกเหรอ ว่าหมวกขาวๆมีไหมว่ามีหมวกอะไรที่มันน่ารักน่ารักไหม ไม่ขายแล้ว ใครสวัสดี
นี่แหละพวกเบาเถา
หาทางเอ้ย
โอ้
เสื้อรถใหม่ยังไม่มานะคะตอนนี้มาแต่สีขาวนะคะสีขาวอะส่งแล้วใช่ไหมหนิง
สีขาวส่งแล้ว
สีขาวส่งแล้วนะคะ
ตัวเดียวสีขาวส่ง
ถ้าเสื้อตัวเดียวสีขาวอะได้ส่งแล้วแต่ถ้ามีสีดำด้วยอะเดี๋ยวรอสีดำอีกประมาณ2 วันนะคะ ชวนพี่สิงห์อยู่เด้พิธีกรเบาแสดงส่วนเราอยู่เราก็เป็นไหมเราแบบฉันไม่เป็นอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยอยากชวนแกอยู่อะเพราะได้สาวผมเด้อขั้นหัวค่ะ ก็เป็นพิธีกรจับจูดนี่แหละเป็นพิธีกร จำเป็น กับว่ารู้ว่าสิ ว่ายังถือว่ายังผิดบ่บุ เสื้อ CNP ตอนนี้รอนานไหมคะเสื้อ CNP รอนานไหมคะหนิง
นานอยู่นะคะ
นานค่ะกี่วัน15 15 ถึง 20 วันเหมือนกัน
ถ้าตอนนี้เสื้อคู่เขาก็ทำ2 นาทีละ200ค่ะ วันละ700ค่ะ
เสื้อยังไม่มาเลยค่ะ เสื้อคู่มาแต่สีขาวนะคะ ก็ทยอยส่งสีขาวแล้ว แต่ถ้าสั่งมาเป็นคู่แบบว่าดำขาวเงี้ยยังไม่ได้ส่งนะคะ มาจมมือซื้อนี่แหละ แบบเหงา ปกติเราจะมี FC เนาะวันจันทร์มาเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็แบบหยุดชะงักไปหลายอย่างไม่ได้มีแบบกิจกรรมอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ตะกี้ลูกเนี่ย
เหงามากเลย รู้สึกว่าแบบ
ถ้าพี่นันจะไปก็ไปเลย
สวยขึ้นสวยขึ้นสิไปฉีดหน้า แบบว่า ฉีดอะไรบ้างก็ไม่รู้พี่พรพาไป แบบดูแลตัวเองมากขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่า ผิวหน้าแบบแห้งมากเลย มีแบบ จับไปเป็นแบบ ไม่โอเคก็เลย ให้เพื่อนพาไปแล้วก็กินยา
เป็นลูก
ปกติก็กินยาอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันไม่ ก็ไม่ได้ผิวดีเลยเหมือนเราใช้แบบ
อยู่ตรงนี้มันนี่
อันนั้นเยอะหรือเปล่า ไผโทรมาข่อยบ่รู้จัก บ่รับเด้อขออนุญาตไม่รับนะคะ เพราะว่าบ่รู้ว่าสิเป็นหยังนำเพิ่น
ไปละที ไปรถใด
พิธีกรมันจะเป็นพิธีกรหรือเปล่าไม่รู้ไม่ใช่ไปหาด่าเขาอยู่บนเวทีหรอ เสื้อโอม ลืมเอาลายเซ็นใส่ลงไปในเสื้อ
โอ้มันไหน
โอ้ลืมมีนะคะ แต่ว่าพี่อาจจะสกรีนลงไปในเสื้อเดี๋ยวโทรบอกยินก่อน พี่ลืมนี่พอดีบอกขึ้นมาเลยคิดพอแล้ว เย็น เสื้อโอมอ่ะ ให้โอมมันมาเซ็นลายเซ็นแล้วก็ดับเข้าไปในแบบแล้วก็ให้ ลงไปในเสื้อดิ หรือแกจะให้มันมาเซ็น ใช่ลืมลายเซ็นโอม
ไป
โอมแม่ลืมลายเซ็นหนูลูกเดี๋ยวหนูต้องมาเซ็นลายเซ็นใส่กระดาษให้แม่แล้วก็ให้เขาถ่ายรูปไปนะ
พี่โฟนี่ฝากของขวัญหน่อยเด้อ เออมันเล่นอยู่
น้องโอมมาเหรอ
อะไรแล้วเขาโทร
คิดถึงฉันเหรอโอม
ซื้ออะไรมาให้กินนะที่ตลาดนะหวานๆน่ะ
เอาเซ็นใส่ไงก็ให้มันทำนี้แล้วก็ให้มัน มาแล้วพี่สิงห์ แค่นี้เลยยินพ่อแกมา
อะไรสั่งกระเป๋าเหรอ
ไลฟ์สด
วางสายอย่างเร็วเลยนะสั่งกระเป๋าอ่ะ
ไม่ใช่ บอกยินป้าเป๋ามานี่เร็วป้าเป๋ามานี่เร็ว
ไลฟ์สดอะไร ไม่ป้าป๋าป้าเป๋อหรอก
ป้าเป๋ามานี่ป้าเป๋ามานี่
เอ้ยฉีดยาปากให้
ย่างไม่อร่อยน้ำจิ้มไหม
ฉันจะ
หวานๆอ่ะ
ไปไหน
ไปกินเบียร์แล้วนัดสาวๆไว้
เหรอ
มีครีมมีอะไรพวกเนี้ยนึกออกไหม
นัดสาวไว้ที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง
แข่งไหน
เนี่ยแถวรอบเมืองเนี่ย
โควิด
โควิดไลฟ์เราก็ใส่นักเพชชิลอยู่นั่งคุยกัน
เฟซชิวมันจูบไม่ได้หรอก
จับแค่มืออย่างเงี้ยก็มีความสุขแล้ว เราไม่จำเป็นต้องไป
โอ้ย เมื่อไหร่บาร์โฮสจะเปิดว่าอยากแจกติ๊บคนละแสนสองแสน
อะไรนะ
พูดเลย
อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ป้าป่า ทำไมถึง ต้องมีตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ขึ้นมาคะ
ทรงท่านมาเสื้อแล้วนะเขาสั่งแล้วนะ
หนูทาน
เสื้อใหม่มาแล้วเสื้อ
อ่ะ
ต้าวานต้าฉลามแล้วนะ
ทำไมต้องมีตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ขึ้นมา
บอกอีกอย่างอีก
แล้ว เบา
บอกอะไรสาระไปอีก
นู่นนี่นั่นล่ะ
ทรงท่านอยู่ค่ะพี่หนูมีของ
เพราะว่า มัน พี่สิงห์ทำงานหนักมากหัวงอกหมดนี่พี่ก็ต้องได้ย้อมผม เราก็เลยต้องมีคนมาแบ่งเบาภาระพี่สิงห์เพราะเขาคิดงานเยอะมาก
มันไม่ใช่ แบ่งบงแบ่งภาระหรอก
อ่ะพูดสิ
พอถึงจุดหนึ่งบริษัทมันเติบโตขึ้นมันก็ต้องมีฝ่ายนั้นฝ่ายนี้เข้ามาอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่บริษัท
อืม
มันพัฒนาขึ้นแล้วจะมีคนเท่าเดิมหรือคนน้อยลงกว่าเดิม
อืม
มันเป็นเรื่องปกติของบริษัทต่างๆที่มันขยับขยายในสายงานแผนกต่างๆเพิ่มขึ้น
อืมอันนี้คือสาระอันนี้คือสาระ
เพื่อให้มันมีความครอบคลุมมากขึ้นตอนนี้ยังไม่เพียงพอ ผมก็จะรับอีกหลายตำแหน่งอยู่ในเดี๋ยวในให้บริษัทมันขยายไปกว่านี้ก่อนก็ FC นี่แหละบางคนอาจจะได้มาทำงานเป็นคนเก็บขยะเป็นคนขึ้นไปดูหลังคาที่มันรั่ว
อืม อืม <laughs> ไม่ตอนแรกก็จะดีแล้วนะ
ขัดห้องน้ำอะไรเงี้ยเราก็จะรับ FC เรามาอยู่นะ มันมีอีกหลายอย่างอยู่ที่ผมกำลังจะทำในปีนี้และปีหน้า
อ่ามัน มีภายในอยู่ด้วย
ก็เดี๋ยวประกาศรับก็ใครว่า
อ่า
มานะไม่ใช่ว่าอยากไปอยู่บ้านสิงห์อยากไปอยู่หนึ่งคุณมาคุณต้องมาเช่าหออยู่คุณต้องมามีค่าภาระนั่นนู่นนี่อีกแล้วเงินเดือนเราก็ไม่ได้จ้างแพงมาก
อืม สมัครคือเกาย่อมพนะสิ
เราไม่ได้จ้างแพงมากนะครับเราก็จ้าง
อืมเอาต้องบอกว่าที่นี่ไม่จ้างพนักงานแพงนะ
เราก็ให้อยู่ได้โดยที่ไม่ลำบาก
อืม
ก็มีสวัสดิการให้
อืม
ก็เดี๋ยวก็รอติดตามแล้วกันก็ขอบคุณทุกคนที่
อืม
ยังอยู่แล้วก็ติดตามพวกเราแบบนี้นะครับเริ่มแรกผมทำเพลงผมมีอยู่3คน
อืม
มีช่างวิดีโอคนหนึ่ง แล้วก็มีผมแล้วก็มีพี่วีนะครับมี 3-4 คน
พี่สิงห์ผอมลงผอมใช่ไหมถึงผอมลงวะสิงห์
จนทุกวันนี้มันก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะเราก็เริ่มจาก มีคนทำงานแค่ 2-3 คนเอ้ยรถตำรวจเหรอมาทำอะไรวะ
โอ้สวัสดีค่ะ
เขามาตู้แดงไง
ตู้แดงเหรอ ใช่เหรอ
เขามาจับสิงห์หรือเปล่าจะเทนบอกจะไปเที่ยวคาราโอเกะ
บ้าปะไปเที่ยวเขาเลยเกตำรวจก็มาจับแต่ตำรวจก็ไปเที่ยวน้ำหมายอยู่
ตำแหน่งบางตำแหน่งอ่ะพี่สิงห์ก็รู้ว่าจะต้องถูกเกลียดชังพี่สิงห์ก็บอกน้องอยู่ว่าตำแหน่งดราม่าเยอะบ้าน
เสื้อตัวไหนคะ
มันก็
เรา
มีทุกตำแหน่งมันก็ถือดาวไปนั่นแหละแต่ว่า
อืม อืม
อ่าตอนนี้เดี๋ยวจะให้พี่สิงห์แจ้งอีกทีนะคะคือทางช็อปยังไม่มีขายนะคะพี่ยังไม่ได้ขายนะคะ
ตำแหน่ง อย่างเช่นตำแหน่งไอ้แนทอยู่เนี่ย มันก็จะ กระทบเยอะอยู่เพราะว่ามันต้อง ชนงานแทนพี่หมดเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งผู้จัดงานทั้ง
ค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะลูกค้าแต่ตอนนี้มันยังไม่มีของนะคะ
ตามเงินประสานงานอะไรต่างๆก็คือมันเป็นเหมือน
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เลขาส่วนตัวไอ้แหละ
อืม
แต่ว่า
พี่สิงห์บอกเลยสดเรื่องเสือเมื่อกี้นี่ลูกค้าถาม
ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะก็พยายามปรับปรุงน้องให้มันดีขึ้นตอนนี้มันก็น้อมรับหลายๆอย่างไปปรับเปลี่ยนพัฒนาอยู่
อืม
ส่วนเรื่องการโพสต์ก็เดี๋ยวก็ปรับเปลี่ยนกันไปแล้วก็บางโพสต์ก็
รถที่ยังนั่นนะรถที่ยังนั่น
ผมก็ตำหนิไปแล้ว รถตำรวจตัวนั้น
อืม
เอาเป็นว่า ก็ฝากแนทไว้ด้วยมันก็ไม่ใช่เป็นคนเลวร้ายอะไรน้องเป็นคนที่นิสัยดีขยันตั้งใจทำงานมาก
มันยังไม่เข้าใจหลายอย่าง
แค่มันยังอาจจะยังปรับตัวยังไม่ได้
เขามาใหม่แล้วก็ตำแหน่งบางตำแหน่งเราต้องรับขึ้นมาเพื่อมาค้านอำนาจคนที่ทำตัวไม่เหมาะสม
อืม อืม อืม
มันมีบางคนบางประเภททำตัวไม่เหมาะสม พี่ไม่ทราบนะแต่ว่าพี่ก็พอดูออกว่าอะไรเป็นอะไรเราจะไม่ให้ใครมีตำแหน่งเหนือใครทุกคนมาทำงานเป็นลูกจ้างหมด คุณจะบอกว่าอยู่นานอยู่คุณบอกว่าอยู่นานอยู่เก่าอยู่แก่เหมือนมีอภิสิทธิ์อย่างนี้เป็นไปไม่ได้ค่ะเราจะรับคนเพื่อค้านอำนาจทุกอย่างจะถูกถ่วงดุลเท่ากันหมด
ทุกอย่างนะครับในระบบบริษัทจะถูกถ่วงดุลนะครับตำแหน่งหนึ่งจะมี2หรือ3คน
อืม อืม อืม
อย่างเช่นโปรดิวเซอร์อย่างเงี้ยก็จะมีทั้ง
อืม
3ค่ายก็จะมีโปรดิวเซอร์3คนก็ทำงานแข่งกัน
อืม
ค่ายไหนที่ทำงานช้าค่ายไหนที่ทำงานมันยังไม่โดนคุณก็ต้องอะไรแหละก็แข่งกัน3คนก็คือเหมือนการกระจายอำนาจในการทำงาน อย่างนักดนตรีก็มี3วงอะไรอย่างเงี้ยคนขับรถก็มี4
อ่า
5 6 7 8คน
อืม
คือผมพยายามจะถ่วงดุลคือคุณจะไม่มีอภิสิทธิ์มา
ใช่
เบ่งหรือมาพูด
มา
แบบ
วางอำนาจ
อะไรทั้งสิ้นเพราะถ้าคุณทำอย่างนั้นผมจะตัดคุณออกทันทีเพราะผมมีตัวตายตัวแทนอยู่แล้วนะครับผมจะใช้วิธีนี้
ใช่ อืม เราจะไม่ให้เกิด เราจะไม่ให้เกิดอำนาจภายใน
ความเหลื่อมล้ำ
ความเหลื่อมล้ำเราจะไม่มีทุกคนต้องเท่ากันหมด
นะครับ
เราจะมีการถ่วงดุลอำนาจตลอด
ตากล้องเราก็มี 7-8 คนนะครับ
อืมใช่ ไม่ใช่ว่าคนนี้สำคัญมีคนเดียวทำไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้ค่ะ
กรา ฟิก ใช่แบบนั้น ผมเคยเจอ
อืม
แล้วถือตัวเองเป็นใหญ่
ใช่
แล้วก็มากดผม
อืม
ว่าเอาถ้ากูขาดมึงนี่กูจะตายเปล่าวะผมก็เลยต้องรับคนมาเพิ่ม
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดานะขาดเรานะเจ้าของบริษัทอืม
กูเป็นเจ้าของบริษัทแต่ทำตัวเหมือนว่าถ้ากูขาดมึงกูจะตายอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยเพราะฉะนั้นต้องมีตำแหน่งทดแทนกันหรือว่าคุณไม่ทำงานเหรอกูไม่สนนะกูเอาคนใหม่ที่พร้อมทำเลย
ใช่ ใช่เพราะว่าเรามองว่าคุณแบบใช้อำนาจมืดอะสิงห์มีอำนาจมืดถูกไหม
ไม่เอาหน้าเมื่อหน้าเหี้ยอะไรก็ช่างคืออย่ามากดดันบริษัทอย่าใช้บทบาทที่ตัวเองมีมากดดันหรือว่ามาวางฟอร์มว่า
อืม อืม อ่า
มีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นผมไม่ชอบ
อืมหรือไปบีบบุคคลภายนอกอย่าง FC อย่างไรเขาไม่รู้ใช่ไหมล่ะ พี่อยากให้ทุกคนสำคัญหมด
เฮ้ยพรุ่งนี้อายุน้อยร้อยล้านฝากด้วยนะครับ
อืม
ขอบคุณครับ
พี่อยากให้ทุกคนสำคัญหมดนะคะแล้วก็ พี่กับพี่สิงห์เป็นคนที่เท่าเทียมมากเราจะไม่มองว่าใครไม่มีอะยังสังสิ้นเพราะฉะนั้นทุกคนต้องอยู่แบบเท่าเทียม
ใช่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 
อืม แล้วน้องอ่ะน้องเขาจะไม่รับฟังใครเนาะนอกจากเราเนาะสิงห์
ใช่ใช่
เขาจะแบบ รับฟังแต่หวีผมเลยสิ
เขาก็รับฟังอยู่
อืม
แต่ว่า เขาก็รับฟังเพราะการทำงานหน้าที่แต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นการแบบบอกกล่าวแบบหนักๆแรงๆหรือเตือนเนี่ยจะเป็นพี่กับพี่ออนเตือนเด็กมันก็จะฟัง
อืม ใช่
แต่ไม่ใช่ไม่ฟังนะมันก็ฟังทุกคนนั่นแหละแต่ว่าถ้าอะไรที่มันแบบ เขาเรียกอะไรวะ ที่มันเป็นหลักการสำคัญหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับตัวเขาโดยตรงเนี่ยจะเป็นผมและเจออนเป็นคนบอก
สำคัญ
เพราะว่าเราก็อยู่กับน้องๆมาแบบด้วยความรักความผูกพัน
ใช่ โอเคไหม โอเคใช่
ไปแล้ว พี่จะกลับก่อนเพราะว่า
เหรอ เอ้าไม่ฉันจะตามไปสิงจะกินข้าวอะไร
แบตพี่หมด ไม่กินแล้วมันเพิ่งกินเมื่อกี้เนี่ย
มีถ่วงดุลอำมีผมมีผมไม่ด้วยพี่สิงห์ พี่สิงห์แกเป็นคนน่ารักแบบนี้แหละแกไม่มีอะไรหรอกพี่สิงห์น่ะ ก็เป็นคนจิตใจดีแห้งไปถึงบอกว่าแกเป็นคนจิตใจดีมากพี่สิงห์อ่ะจนแบบว่าเฮ้ยบางครั้งบางคนอ่ะไม่รู้จักแกก็มาบ้านบ่ามาวามาบุหรี่เล่าโดยที่หน้าตาเล่าโหดเหี้ยมมึงสิแม่
ว่าจะ
ซึ่งแกเป็นคนดีมากพี่บอกเลยแกเป็นคนที่จิตใจ
เสื้อแบบ
ดีอ่ะ
เดี๋ยวนี่เกี่ยวกับไล่สดก่อน
เอ้าคอนมาแล้วใช่ไหมคอนมาแล้วใช่ไหม ไปดูคอนนะคะทุกคน
เสื้อว่าไม่เขาทำ
ไม่เราก็ไม่ให้มีการแบบว่าไม่ให้เกิด การเสียสมดุล เราจะมีคนมาค้านอำนาจอีกคนทันทีถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกฉันรู้สึกว่าคุณทำตัวไม่เหมาะสมแล้ว คุณทำตัวเหมือนว่ามีบุคคลมีคุณคนแค่มีแค่คุณคนเดียวเงี้ยมันไม่ได้เรา รับขึ้นมาเพื่อที่จะมา ทวงดุลอำนาจทันทีซึ่งเรามองว่าถ้ามันไม่เหมาะสมเราจะมีบุคคลนึงมาทวงดุลอำนาจทันทีเลยทุกอย่างจะเป็นแบบ อยู่สองอย่างแล้วคิดออกไหมแต่เราจะไม่เชื่อใครเราจะฟังจากปากน้องถ้าสมมติว่ามีปัญหาอะไรปุ๊บเราจะฟังจากปากน้องเลย พูดมาสิ เสียงข้างในส่วนมากใครว่าไงพฤติกรรมเหตุการณ์ที่คุณเห็นหรือยังไงอะไรทั้งนั้นพี่จะไม่ลงโทษใครหรือว่าให้ใครโดยที่ไม่มีพยานหลักฐาน บางคนทักมาบอกพี่นู่นนี่นั่นพี่ก็เอาหลักฐานมา ไม่ให้มีการเอาเปรียบกันใช่พี่ยังไม่เอาเปรียบลูกน้องเลยพี่มาทำงานทุกวัน พี่ก็อยู่แพ็คของส่งเสื้อปกติพี่สิงห์ก็ เขาไปไลฟ์สด ไปงาน พี่สิงห์ก็ไปนั่งดูไปนั่งให้กำลังใจ คือแวะไป ทุกคน
ชวนบัวอยู่ว่าจะไป
power bank มายังน้องเขาไม่อยู่อ่ะคนดูเขาไปซื้อของ
ไงตลาดน้ำมันไง
คือนี่แหละมันก็เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการค้านอำนาจเป็นการถ่วงดุลความสมดุลให้เกิดสมดุลให้เกิดความเหมาะสมนะคะ บางทีบางคน
ไปกับรถไอ้นั่นไง
คือเหมือนแบบว่าโดดเด่น โดดเด่นแต่แบบว่าโดดเด่นในวิธีที่แบบผิดเราก็ต้องมีอีกคนนึงเพื่อมาถ่วงดุลว่าโอเค ตรงเนี้ย คุณจะได้รู้ว่าอ๋อยังมีอีกคนนึงนะเขาทำแทนเราได้ ให้เกิดความเกรงใจยำเกรงซึ่งกันและกันดีกว่าแบบนั้นนะคะในองค์กร ไม่ให้พูดหรือว่า ใครเนี่ยผมรักพี่ออนไอ้แนตตี้เหรอ แนทแกเหรอนี่ TikTok แกเหรอนี่ ไม่ใช่แต่เรื่องแนทหรอกก็เรื่องคนอื่นด้วยหลายหลายคนมันมีหลายหลายอย่างไม่งั้นจะรับมาทำไมอ่ะนักดนตรี 3-4 วงคนขับรถ 5-6 คนโอ้ยมัน แอดมินพี่รับมา5 คน 6 คนนะเนี่ยเพราะ ไม่ให้เกิดการถ่วงดุลอำนาจ มีเหมือนหลายๆความคิดช่วยๆกันอะไรเงี้ยมาอยู่ทำงานมาช่วยกันดีกว่าไม่ใช่มาแบบว่า แย่งกันได้ดีคือซึ่งในห้องนี้แอดมินพี่ไม่มีเลยนะเขาจะกินข้าวอยู่ด้วยกันอะไรปกติทำตัวปกติห้องอื่นก็เหมือนกันแต่เหมือนเรามองไกลแล้วมองไกลก็คือว่าเรามองว่าเราต้องมีเพื่อมาถ่วงดุลให้เกิดความสมดุลแค่นั้นเอง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
นี่สั่งเสื้อ1 เดือนไปแล้วยังไม่ได้ทักมาหน่อยสิทักมาเพจตอนนี้เลยกด9มาก็ได้ เพราะว่า
อะไรนะคะ
ถ้า1 เดือนนี่คือมันนานมาก คือมันนานมากถ้า1 เดือน
เอาเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะคะลูกค้าแป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่ง นะคะ
Happy birthday สวัสดี พี่เป็นคนขอบคุณมากเลยนะคะ
พอดีรับยอดอยู่
พี่เป็นคนไม่จัดงานวันเกิดอะไรนะก็กินปกติ
ค่ะว่า ไงคะลูกค้า
ไม่ค่อยว่ามันบ่ให้ความสำคัญเดี๋ยวแต่ว่า
ค่ะ
พี่เป็นคนแบบ ไม่ค่อยเหมือนเป็นมนุษย์โลกเป็นคนแบบชอบวันที่สำคัญอะไรเงี้ยจะชอบอยู่กับตัวเองแบบว่าอยู่
ค่ะลูกค้าคือพอดี
กับตัวเองเงี้ยค่ะ
ไอคนส่งของใช่ไหมคะที่เขาไปส่งใช่ไหมพี่แล้วทีนี้เขาแจ้งว่าโทรไม่ติดอาริยาใช่ไหมคะ
งอจัดฟันเหรอคะเคยจัดฟัน 8 ปีไม่เสร็จเพราะว่าพี่
พี่ชื่ออะไรนะอาริยาใช่ไหม นิ่งพร
ไม่มีความอดทนนะ
อ่าอันนี้
พี่เคี่ยงพี่ก็ไปถอด
ไม่ได้ตีกลับนะคะพรุ่งนี้เขาจะ
พี่จัดแล้วพี่ก็ไปถอดจัดแบบนั้นแล้วพี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่ไม่จัดดีกว่า
เขา ไปส่งอีกทีนึง ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะลูกค้าแต่ถ้าสมมติว่าเขาไปส่งลูกค้าพยายามรับโทรศัพท์หน่อยนะคะเพราะว่าของมันจะตีกลับนะคะ
ก็เลยเอาออกจัดอยู่ช่วงนึงค่ะ ไม่ใช่ช่วงหรอกนาน8 ปี 8 ปีเลยจัด แล้วก็ถอดจัดแล้วก็ถอดก็เลย
ค่ะลูกค้าค่ะ
ไม่มีระเบียบวินัยเองนี่แหละเราไม่ตรงต่อเวลา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ เป็นคนงอแงอยู่เกี่ยวกับเวลาแต่ว่าจะไม่ให้ใครแต่ถ้างอแงก็คืองอแงกับตัวเองนะไม่ใช่งอแงกับคนอื่นถ้าพี่นัดคนพี่ก็จะไปปกติ งอแงก็คืองอแงกับเพื่อน เพื่อนพี่นี่คบกันมา10 กว่าปีแล้วพี่จะงอแงอยู่แค่มูนี่แหละ นอนนั่นกูไม่เคยตามนัดจักเทียนบอ <laughs> กับพี่นันน่ะพี่จะไม่เคยตามนัดเลยคบกันมาประมาณเกือบจะ20 ปีอ่ะพี่ไม่เคยตามนัดพี่นันสักครั้ง พี่จะงอแงเฉพาะพี่นันนี่แหละแต่ยังทำงานลูกน้องคนอื่นพี่ตามนัดหมด แม่ออนหนักเท่าไหร่60อะ65 66อะ หนักคัก
งอแงก็เข้าใจค่ะเพราะว่าคบกันนานแล้วรู้
เจเป็ด ยัง
คือแต่ว่าพี่งอแงเฉพาะกับเพื่อนเพราะว่า ไอ้เนี่ยงอแงก็เข้าใจเพราะคบกันมานาน
ชินแล้วค่ะชินแล้ว
เออมันชินแต่ว่าก็โทรบอกเออกำลังเดี๋ยวละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบเรื่องงานอย่างเงี้ยพี่จะเป๊ะ เป๊ะมากบอกงอแง
อันนั้นมันเป็นปกติ
อ่ะอันนั้นมันเป็นปกติ
ไม่ใช่งานไงอันนั้นมัน
มันคืองานถูกไหมล่ะ
คือเราเข้าใจกันไงมึงไม่มากูไปหาไง
เอออ่าใช่แต่อย่างเพื่อนอ่ะเออมึงไม่เป็นไรมึงไม่มาโอเคกูไปหาเดี๋ยวกูมาเองแบบว่าพี่บอกว่าประมาณ3 โมงเช้า รอเลยเด้อมันไม่รอนะผมมันรู้แล้ว3 โมงปุ๊บมันขี่รถออกมาจากบ้านเลยเพราะว่าถ้า3 โมงแล้วพี่ไม่ไปหมายความว่า มันต้องมาแล้วแหละ
ไม่ไปไม่ต้องรอแล้วล่ะมาเลยแต่ว่าเรื่องงานเป๊ะนะคะเป๊ะตลอดแล้วก็ทำงานถึงเช้าทุกวัน
คนไหนที่แบบเสื้อคู่1 เดือนยังไม่ได้อ่ะทักมาเลยนะเพราะว่าเนี่ยเสื้อคู่อยู่ตรงเนี้ยที่มันเป็นสีดำใช่ไหม
ตอนเนี้ยเสื้อคู่ยังไม่เข้าเป็นเดือนแล้วค่ะสีดำ
ตอนนี้เสื้อคู่สีดำยังไม่เข้าประมาณเกือบเดือนแล้วนะคะเดี๋ยวรอก่อนนะ
ใช่ค่ะ เสื้อนกปลายที่รอก่อนหน้านี้ที่ว่า
ก็ต้องแบบ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่ามันนานจริงๆ
ใช่ใช่ ค่ะ นานจริง
พี่ถึงทำแบบเป็น pre-order เพราะว่ามันนานมาก อยู่ด้วยกันแบบครอบครัวคือดีมากเลยใช่ใช่ก็อยู่ด้วยกันแบบครอบครัวส่วนมากน้องอาจจะไม่ค่อย คือถ้ามันมีปัญหาอะไรปื้มจะทักบอกพี่ในแชทส่วนตัวเลยแม่คือหนูไม่ไหวแล้วแม่คือแบบเนี้ยแม่คือทำไม อย่างปายนะอย่างนุกก็แม่หนูขอกำลังใจหน่อย อย่างออฟก็แม่มาดูหนูหน่อยหนูอาจจะไปทำจมูกแม่มาดูหนูหน่อยหนูไปทำจมูกนะแม่ คือมันมี moment คือเด็กแต่ละคนน่ะอะ30-40คนเนี่ยอยู่กับเราบางคนเขามีวุฒิภาวะที่เป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็ไม่ได้สนิทกับเรามากเขาก็มีแนวทางในชีวิตในแบบของเขาถูกไหมล่ะ แต่บางคนที่อยู่กับเราอยู่ค่ายมาโดยตลอดเนี้ยมันก็จะมีแบบเนี้ยแหละ moment แบบเนี้ยแหละ แบบว่า สนิทเขาก็จะพูดกับเราบางครั้งอ่ะการรับคำสั่งหรือการพูดคุยอ่ะ มันจะพูดคุยกันแบบส่วนตัว ปายมีแผนจะทำจมูกไหมไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่าเหมือนเขาแบบว่าหนูก็อยากทำอยู่นะแม่แต่ว่า เหมือนสองจิตสองใจแม่ปายพี่ก็มองว่าก็น่ารักดีอยู่ตอนนี้แต่ก็แล้วแต่น้องเพราะว่าบางครั้งคนเรามันก็อยากไปทำให้ตัวเองดูดีขึ้นเนาะ สั่งไป28 เมษายนนี่ยังไม่ได้
อ่า
อ๋อกี่เดือนแล้วนี่2 เดือนกว่าทักขึ้นมาหน่อยนะเพราะว่าบางอันน่ะมันก็ตกหล่นแบบที่เราทำออเดอร์หาย อันนี้เราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะมันเยอะมากเป็นพันๆ
มีคนรับออเดอร์หรือยังต้องถาม
ต้องดูว่ามีคนรับออเดอร์หรือยังนะถ้ายังไม่มีคนรับออเดอร์อะทักขึ้นมาใหม่หน่อย เพราะว่าบางอันอ่ะมัน
แต่จะมีเสื้อตัวนี้นะเจวัน จะมีเสื้อปลาย
เดี๋ยวมาฟังพี่นันเดี๋ยวมา
จะมีเสื้อปลายสีดำนะสีเสื้อปลายสีดำนี่จะของสวัสดีค่ะ เสื้อปลายสีดำเนี่ยคือของเนี่ยบางมันจะมาไม่เยอะนะคะลูกค้าคือมันจะมาเป็นล็อตเป็นล็อตค่ะ แต่ตอนเนี้ยที่ของค้างตอนเนี้ยที่ตามมีเสื้อปลายสีดำ M L แล้วก็
อืม
X L XL XL นะ XXL นะมีจะมี3ไซส์นะคะมี M
อืม
M ขาดหนักเลยค่ะ
L อ๋อ
M นี่คือจะไม่ค่อยมีเลยค่ะจะแบบลูกค้าแบบFC เราหุ่นดีค่ะจะชอบแบบใส่แบบ
<laughs> ตัวใหญ่ๆ
ใช่แบบใส่ไซส์ M ส่วนมากจะหุ่นดีนะคะแต่
เขาชอบแบบ ML เออ
แบบใส่เหมือนแบบ แนวแนวหน่อยจะเป็น
อืม
M แล้วก็ L L จะขาดแล้วก็
L
XL นี่ก็จะขาดน้องปายนะคะXXL น่ะมีแต่ว่าสำหรับน้องนุกช่วงนี้มีของนะคะแต่จะขาดแบบแนวอันนี้ก็แนวอีกจะ XL ที่ไม่มีของสีดำ
อืม
ส่วนเสื้อคู่นี่ บอกเลยตอนนี้ ออเดอร์เยอะมากค่ะ
แล้วก็นานมาก
แล้วก็จะมีไซส์หนักคือเหมือนกันค่ะ
ML
M L แล้วก็ XL
XL อืม
ส่วน XXL นี่ก็หนักเหมือนกันค่ะของยังไม่เข้าเลย
อืมสีดำไหมสีดำอืม
ใช่เสื้อคู่สีดำเฉพาะสีดำค่ะสีขาวนี่ที่ลูกค้ายังไม่ได้สีขาวนี่คือ
อาจจะรอสีดำอืม
ใช่ค่ะแอดมินเรามีหลายคนขออภัยนะคะแอดมินเรามีหลายคนส่วนมากจะรับแล้วน้องอีกคนนึงจะเป็นคนที่แพ็คของใช่แล้วทีนี้คือ
แพ็ค บางทีเราก็เซ็นคู่ไอเขียนคู่เข้าไปว่า
ใช่ค่ะเขียนคู่เข้าไป
ว่าเป็นเสื้อ
น้องเขา